ขอบคุณมากครับผม รู้แล้วว่าร้องเพลงเพราะ รู้แล้วว่าหน้าตาดี ไอ้อันหลังนี่ผมมั่นใจตัวเองมากไปหน่อย แต่ถ้าอยากหน้าตาดีอีกมาที่ไหนครับ กลุ่มนี้พูดดังมากนะ ขายของเต็มที่มากเมื่อกี้นี้ผมนั่งกินน้ำอยู่ข้างหลังเต็มตัวคุณกันอย่าลืมมานะครับผมที่นี่ดีมากนะครับครับผมกันมานะครับก็บอกว่าสรรพคุณที่นี่ดียังไงก็ต้องมาซะหน่อยนะครับซึ่งมีหลายสาขามาก11 สาขานะครับก็ตามเซ็นทรัลต่างๆก็มีไปช้อปปิ้งกันได้เอ้ยไม่ใช่ไปรักษาหน้ากันได้นะครับก็ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีหลายๆคนที่ อาจจะเคยเจอผมแล้วบ้างอาจจะยังไม่เคยเจอบ้างแต่ว่า สวัสดีด้านบนด้วยนะครับน้องกันนะครับผมน่ารักไหมฮะ ดีนะครับผม ด้านหลังนะครับเห็นผมไหมฮะ นะครับถึงอยู่ไกลแต่ว่าใจใกล้กันนะครับผม วันนี้ผมเห็นหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของผมนะฮะที่คุ้นเคยมาอันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะก็หลายคนก็ นำไปแล้วเหมือนกัน คือหมายถึงว่าใบหน้า นะครับใบหน้าคืออย่างผมเนี่ย18ไง คือหน้า18แต่ว่าอายุอาจจะแบบ20 25อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เฮ้ยทำไมไม่เห็นด้วยอ่ะ ไม่เห็นด้วย นี่ไงเดี๋ยวผมจะมารักษาที่นี่นะครับก็อยากเชิญชวนใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองแบบ ต้องการใบหน้าที่กระชับมากขึ้นหรือว่าต้องการให้ตัวเองเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยอันควรนะฮะแนะนำเลยที่นี่ครับผม SLC ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณนั้นดูดีแล้วก็สวยงามมากขึ้นในเร็ววันใช่ไหมฮะ รับประกันไหมฮะ ถ้าทำไม่ดี ก็ทำไม่ดีนะครับผมเอาละเพลงต่อไปเพลงนี้ ไหนใครที่มีคนกำลังที่ตัวเองแบบรู้สึกว่าคิดถึงอยู่บ้าง มีแฟนแล้วเหรอ มีแฟนแล้วใช่ไหมโอ้ย ไหนใครที่มีแฟนแล้วบ้าง ใครยังไม่มีแฟนดีกว่าขอดูมือหน่อยคนไม่มีแฟน โอ้ยค่อยลุ้นกันหน่อย นะครับวันนี้ก็มีหนึ่งเพลงที่ อยากจะมอบให้กับหลายๆคนที่รู้สึกคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันหรือว่าอาจจะ <laughs> อยู่ไกลกันมากๆโอเค อยู่ไกลกันมากๆเฮ้ยเสียงดีมาก นะครับก็เพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับที่กำลังคิดถึงใครสักคนอยู่ครับ อยู่ไกลที่สุดแสนไกล ไม่อาจเห็นเมื่อเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เร ไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม ฝนพรำเปรียบเหมือนครั้งฉันพบเธอ แววตาของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลืม รักเรา ยังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ อย่าเดินค้างที่อย่างฉันกับลมหนาวจากใจแสงลมช่วยอ่อนพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที พร้อมกันมา เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมาแต่การเวลาทำให้ใจของเราเป็นพันในวันต้องไกลและฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ ขอเสียงคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ได้ไหมครับผม ใครคิดถึงคนที่ตัวเองคิดถึงอยู่ส่งเสียงดังๆเลย ขอบคุณมากนะครับผม ผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะฮะก็ บางช่วงอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ แต่ว่าหัวใจก็ เฉยๆเหมือนกัน เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา พร้อมกันว่า เมื่อเขามองดู น้ำตามันยังไหล ขอบคุณในความพร้อมเพรียงและก็คีย์ที่ถูกต้องครับผม ขอเสียงตัวเองด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม